Hello, my name is เต้ยพงศกรเมตตาลิกานนท์ I'm actor in Thailand. สวัสดีครับ ผมเต้ยพงศกรเมตตาลิกานนท์นะครับ ชอบครับ ชอบครับ ชอบภาษาอังกฤษ คือภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาสากลครับที่เราต้องเรียนรู้ไว้ ศัพท์หนึ่งคำครับที่แทนตัวผมได้มากที่สุดก็คือ orange ครับ งงใช่ไหมครับ orange ส้ม ส้มนั่นเองคืออะไรส้ม ส้มทำไมแทนตัวผมหนึ่งละผมชอบสีส้ม สองส้มเนี่ยคุณเห็นภายนอกเห็นใช่ไหมครับว่าเป็นส้ม ไม่ใช่ครับมือผมให้คุณจินตนาการว่าเป็นส้ม คือส้มเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบสีสัน แทนนิสัยผมว่าเป็นคนสนุกสนานเฮฮา ล่าเริง แล้วก็ส้มเนี่ย ผมอยากให้เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคน ทุกๆคนใครไม่เคยกินส้มครับ ไม่มีครับ ทุกคนเคยกินส้มหมด แล้วก็ส้มเนี่ย ถ้าได้ลองชิมแล้วรับรองครับจะอร่อยมากครับ ผมต้องท่องศัพท์เยอะๆครับ คือศัพท์นี่มีความสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะเป็นศัพท์ทุกอย่างทุกชนิดคุณต้องท่องศัพท์ไว้ พอเขาพูดมาบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจประโยคที่เขาพูด แต่คุณจับ keyword ถูกแล้วคุณพอรู้ศัพท์ที่คุณรู้ คุณก็จะสามารถเข้าใจในประโยคนั้นได้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ ยังไงก็ฝึกศัพท์เยอะๆกันนะครับ ฝึกจำศัพท์เยอะๆ เชิญทุกคนนะครับ มาเรียนภาษาอังกฤษกันครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับ แค่คุณกล้าแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ แค่นั้นมันง่ายๆนิดเดียว ไม่รู้จะพูดยังไง คือพูดไปเลยครับ yes no okay thank you ตอนนี้ผมก็มีผลงานอยู่เนาะ ตอนนี้ภาพยนตร์ที่จะเข้าเรื่องแรกเลยก็คือภาพยนตร์สี่เศร้าครับ วันที่ 23 เมษายน แล้วก็อีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ พลาดไม่ได้เลยครับ ผีห่าอโยธยาครับ วันที่ 14 พฤษภาครับ คุณจะได้เห็นถึงว่าวงการไทยนี้พัฒนาขนาดไหนครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์ผีครับ แล้วตอนนี้ก็มีละครเรื่องกำไลมาศครับ น่าจะได้รับชมกันปลายปีทางช่อง 3 ครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยอยุธยาครับ ว่าเขาตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วอยุธยาเสียไปเพราะว่าพม่ามาตีหรือว่าเพราะโรคห่าเกิดขึ้น ในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นคงครับ เป็นเด็กวัดคนหนึ่งแล้วก็ชื่นชอบอีเมียน ซึ่งเขาเป็นคนที่ แทบจะมีตังค์ที่สุดในหมู่บ้าน แล้วก็โดนผู้ใหญ่กีดขวางกันตอนนั้นว่าตัดสินใจแล้วจะพาเมียนหนีไปละ จะหนีไปต่างถิ่น ก็เลยแบบ พาเมียนหนีแล้วก็ทันใดนั้นเกิดโรคห่าขึ้น จังหวะพอดีเป๊ะเลยมันเลยทำให้เราแบบต้องหนี คนที่เป็นผีห่าฟื้นจากศพมาแล้วก็มาไล่ฆ่าคน แล้วก็จนกระทั่งมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งในนักแสดงเรื่องผีห่า แล้วทุกคนก็ถ่ายทอดเรื่องราวของแต่ละคนความเห็นแก่ตัวความ สัญชาตญาณดิบของแต่ละคนออกมาในเรื่องนี้ทุกคนจะได้เห็น แล้วก็ฉากแอคชั่นบู๊กระจายฆ่าผีห่ารับรองครับ จะได้เห็นวงการอีกภาพยนตร์หนังไทยที่มันพัฒนาขึ้น ที่ เทียบได้กับต่างประเทศก็ว่าได้ครับ อย่าลืมนะครับพลาดไม่ได้ครับกับนิตยสารเล่มนี้ครับ I Get English ครับ